大家来唱，大家来唱，佛婆摩，佛婆摩，佛婆摩，佛得的那么真好玩。
สวัสดีครับเพื่อนผู้ฟังพบกันในวันนี้เราจะมาเรียนบทเรียนที่สิบสี่ของแบบเรียนชั้นสูง บทที่สิบสี่เติงเหรินเอ้อรอคนตอนที่สอง ในบทนี้เราจะมาเรียนคำสนทนาเกี่ยวกับการรอคนกันต่อโดยในบทนี้จะเป็นการรอเพื่อนในภัตตาคารเพราะฉะนั้นเป็นคำสนทนาระหว่างแขกกับพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหาร
第十四课，等人二，课文。
欢迎光临，就您一位吗？
我等人，请给我一个吸烟区靠窗的位子。
这边请，要不要先点些什么？
火腿三明治，柳丁汁，不要加冰。
好，请稍待一会儿，马上就来。
第十四课等人二บทที่สิบสี่รอคนภาคที่สองหรือว่ารอคนตอนที่สองเติงเหรินเราเรียนไปแล้วนะครับในบทเรียนที่สิบสามแปลว่ารอคนคำคำนี้แปลตรงๆเลยนะครับเติงก็แปลว่ารอเหรินแปลว่าคนเติงเหรินรอคนณภัตตาคารแห่งหนึ่งพนักงานเสิร์ฟได้กล่าวต้อนรับและก็ถามแขกที่เดินเข้าร้านว่า欢迎光临就您一位吗ยินดีต้อนรับคุณมาคนเดียวหรือคะ欢迎光临แปลว่ายินดีต้อนรับ欢迎แปลว่าต้อนรับกวางหลินแปลว่ามาเยี่ยมมาเยือนหรือมาใช้บริการเป็นคำพูดที่แสดงถึงการให้เกียรติแก่คนที่มาเยือนนะครับเรียกว่ากวางหลินควานหญิงกวางหลินเป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะได้ยินบ่อยๆนะครับในร้านค้าหรือว่าร้านอาหารภัตตาคารต่างๆพนักงานต้อนรับหรือพนักงานเสิร์ฟจะต้องพูดคำนี้เสมอเมื่อมีแขกมาใช้บริการจิ้วหนินอีเว่ยมาท่านมาคนเดียวใช่ไหมท่านมาคนเดียวหรือคะ แขกตอบว่า我等人请给我一个吸烟区靠窗的位置ผมรอคนขอที่นั่งเขตสูบบุหรี่ข้างหน้าต่าง我等人ก็คือผมรอคน请给我一个吸烟区靠窗的位置ช่วยจัดที่นั่งในเขตสูบบุหรี่ใกล้หน้าต่าง吸烟区เขตสูบบุหรี่เข้า窗ใกล้กับหน้าต่าง位置ที่นั่งเข้า窗的位置ที่นั่งใกล้หน้าต่างพนักงานเสิร์ฟบอกว่า这边请要不要先点些什么เชิญทางนี้จะสั่งอะไรก่อนไหม 这边请แปลว่าเชิญทางนี้这边ก็คือทางนี้请แปลว่าเชิญ要不要先点些什么จะสั่งอะไรก่อนไหม先点些什么สั่งอะไรไหม点แปลว่าสั่งหรือว่าเรียก要不要先点些什么จะสั่งอะไรก่อนไหม แขกตอบว่า火腿三明治柳丁汁不要加冰แซนด์วิชใส่แฮม น้ำส้มคั้น ไม่เติมน้ำแข็ง火腿三明治ก็คือแซนด์วิชใส่แฮม三明治แซนด์วิช火腿ก็คือหมูแฮม柳丁汁น้ำส้มคั้น不要加冰ไม่เติมน้ำแข็ง冰แปลว่าน้ำแข็ง加冰ก็คือเติมน้ำแข็ง不要加冰ก็คือไม่เติมน้ำแข็ง พนักงานเสิร์ฟตอบว่า好请稍待一会儿马上就来ได้ค่ะ กรุณารอสักครู่จะเสิร์ฟตอนนี้แหละ好แปลว่าได้ค่ะหรือโอเค หรือได้请稍待一会儿กรุณารอสักครู่稍待一会儿รอสักครู่马上就来เสิร์ฟเดี๋ยวนี้แหละครับผู้ฟังเมื่อทราบความหมายของคำสนทนาแล้วต่อไปเราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆในบทเรียนนี้กัน ศัพท์คำที่หนึ่งซีเยียนชีเขตสูบบุหรี่ถ้าเป็นเขตปลอดบุหรี่นะครับในภาษาจีนจะเรียกว่าเฟยซีเยียนชี คำว่าซีเยียนก็แปลว่าสูบบุหรี่หรือจะพูดว่าเชาเยียนก็ได้ก็มีความหมายอย่างเดียวกัน ซีแปลว่าดูดหรือว่าสูบหรือว่าสูด ส่วนคำว่าเยียนก็คือบุหรี่ชีหมายถึงว่าบริเวณหรือว่าเขต รวมกันเป็นซีเยียนชีแปลว่าเขตสูบบุหรี่ถ้าเป็นเขตปลอดบุหรี่เรียกว่าเฟยซีเยียนชี ศัพท์คำที่สองหัวถุย แปลว่าหมูแฮมซึ่งก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่ทำด้วยขาหมูใส่เกลือแล้วนำไปรมควันเรียกสั้นๆว่าแฮมคำว่าหัวแปลว่าไฟถุยแปลว่าขาซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงขาหมู หัวถุยก็คือขาหมูที่ผ่านกรรมวิธีการปรุงด้วยการใส่เกลือแล้วก็นำไปรมควันหรือเรียกทับศัพท์ตามภาษาอังกฤษว่าแฮม 西式火腿เป็นหมูแฮมแบบตะวันตก 中式火腿หมูแฮมแบบจีน火腿炒饭ข้าวผัดใส่หมูแฮมนอกจากเป็นอาหารแล้วนะครับยังมีความหมายอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นว่าหัวถวยจูก็แปลว่าชาวแฮมซึ่งก็หมายถึงคนที่นิยมเล่นเครื่องมือสื่อสารหรือว่าวิทยุสมัครเล่นเรียกว่าหัวถวยจู ศัพท์คำที่สามซานหมิงจื้อแปลว่าแซนด์วิชเป็นอาหารของชาวตะวันตกที่นิยมทานเป็นอาหารเช้าหรือว่าอาหารกลางวันทำจากขนมปังประกบไส้เนื้อไก่หมูแฮมหรือว่าไข่ภาษาจีนเรียกทับศัพท์ว่าซานหมิงจื้อ ศัพท์คำที่สี่ หลิวติ้งจื้อน้ำส้มคั้น หลิวติ้งเป็นผลไม้ตระกูลส้มลักษณะคล้ายกับจีจื่อหรือว่าส้มเขียวหวานแต่สีจะค่อนข้างเหลืองสุกใสนะครับ เวลาทานจะใช้มีดหั่นเป็นเสี้ยวๆไม่นิยมปอกเปลือกเหมือนส้มเขียวหวานเพราะว่าเปลือกบางกว่าและก็ปอกยากนะครับมีรสชาติหวานอร่อยเรียกว่าหลิวติ้ง ส่วนคำว่าจือแปลว่าน้ำที่มีสารประกอบบางอย่างเจือปนอยู่ไม่ใช่น้ำใสนะครับอย่างเช่นว่าหรู่จื้อหมายถึงน้ำนม กันเจ้อจื้อน้ำอ้อยคั้น ผิงกัวจื้อน้ำแอปเปิ้ลคั้น ศัพท์คำที่ห้า เชาแปลว่าประเดี๋ยวบ้างนิดหน่อยอย่างเช่นว่า请稍等一等หรือพูดสั้นๆว่า稍等แปลว่ากรุณารอประเดี๋ยวเดียวหรือมีความหมายว่าออกจะค่อนข้างจะก็ได้อย่างเช่นว่า他的身材稍显胖了一点รูปร่างสวดทรงของหล่อนค่อนข้างจะอ้วนไปนิดหนึ่ง ศัพท์คำที่หกหรือว่าคำสุดท้ายหม่าช่างแปลว่าทันทีหรือว่าเดี๋ยวนี้ อย่างเช่นว่า请等一会儿他马上到กรุณารอสักครู่เขาจะมาถึงเดี๋ยวนี้แหละ这件事很急请马上办เรื่องนี้ด่วนมากโปรดดำเนินการเดี๋ยวนี้หรือว่าโปรดดำเนินการทันที เพื่อนผู้ฟังคงจะแปลกใจว่าทำไมคำว่าหม่าช่างซึ่งถ้าแปลตรงตัวเนี่ยจะแปลว่าอยู่บนหลังม้าจะแปลว่าทันทีหรือว่าเดี๋ยวนี้นะครับเรื่องนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่าในอดีตนั้นการเดินทางสัญจรไปมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากลำบากไม่สะดวกสบายมีเครื่องบินหรือว่ามีรถยนต์รถไฟไปมาสะดวกเหมือนอย่างในปัจจุบันในอดีตนั้นไปไหนมาไหนต้องใช้ม้านะครับซึ่งถือว่าเร็วที่สุดแล้วในอดีตเพราะฉะนั้นการนั่งอยู่หลังม้าก็แสดงว่าประเดี๋ยวก็จะถึงแล้วหรือแปลว่าทันทีนี่ก็เป็นที่มาของคำว่าหม่าช่างที่แปลว่าทันทีหรือว่าเดี๋ยวนี้นะครับครับผู้ฟังเวลาสำหรับสนทนาภาษาจีนกลางในวันนี้หมดลงซะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสวัสดีครับ